ครับก่อนอื่นขอกราบสวัสดีนะครับพี่ๆน้องๆนะครับขอกราบสวัสดีนะครับวันที่ 28 นะครับกันยายนนะครับพุทธศักราช 2567 นะครับนี่ก็คือ หวยนะครับ งวดวันที่ 28 นะครับกันยายนนะครับพ.ศ. 2567 นะครับอันนี้เป็นสรุป เลข 3 ตัวฮานอยนะครับพี่น้องนะครับ กรณีนะครับ เลข1นะครับเป็นเลข7นะครับพี่น้องเลข1เป็นเลข7ก็ได้นะครับเลข9นะครับเป็นเลข6ก็ได้นะครับ7เป็น1 1เป็น7ก็ได้นะครับพี่น้องสังเกตเบิ้งนะครับตัวนี้ก็ นะครับเป็น7ก็ได้นะครับเป็น7ก็ได้นะครับตัวใดนี่นะครับ จะเป็น7ก็ได้นะครับ ครับยังนะครับก็ขอให้พี่น้องนะครับ โชคดีมีชัยนะครับสำหรับ เลขฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ 28 นะครับ 28 กันยายนพ.ศ. 2567 นะครับ ครับก็ขอให้พี่น้องนะครับเฮงๆปังๆนะครับพี่น้องนะครับ เห็นแล้วเงียบไว้นะครับเห็นแล้วเงียบไว้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับผมสอยอนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ